ถ้าให้คุณนึกถึงคนที่นำเสนอ Product Technology ที่ดีที่สุดในโลกเนี่ย คุณนึกถึงใครครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่แปดบรรทัดครึ่ง Podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเช่นคุณนะครับ คุณอยู่กับผมต้องกวีวุฒิเจ้าของ Facebook Page แปดบรรทัดครึ่งครับ ครั้งนี้เป็น EP ที่ 101 แล้วนะฮะที่เรามาพูดคุยกันครับ เมื่อเช้านี้เข้าไปดูใน top chart ของ Podcast นะครับ ก็ในสายของ Business เนี่ย ตอนนี้ 8 บรรทัดครึ่ง Podcast อยู่เป็นอันดับ 2 อันดับ 3 นะครับ ก็จะเกาะมากับน่าจะเดาได้นะฮะ ก็ Podcast ที่เป็นที่ชื่นชอบอันดับต้นๆของประเทศก็จะมี Mission to the Moon นะครับทางด้านหมายถึงทางด้าน Business นะ Mission to the Moon ของพี่แท็บลวิทย์นะครับ Super Productive นะของพี่แท็บลวิทย์อีกนะของ The Standard แล้วก็ Secret Sauce ของคุณเคนนครินทร์นะฮะ ก็วนไปวนมาแถวนี้นะครับ ผมก็ชื่นชมพอดแคสต์เหล่านี้บุคคลเหล่านี้ แล้วก็ ใครที่เป็นแฟน ของแปดบรรทัดครึ่งนะฮะ ก็อย่าลืมไป subscribe เหล่านี้นะฮะพอดแคสต์เหล่านี้นี่คือมีประโยชน์มากๆนะครับ วันนี้อยากจะมาเล่าเรื่องของหนังสือที่พูดไว้ครั้งที่แล้วนะคือ Loonshots นะฮะ Loonshots จริงๆหนังสือเล่มนี้จริงๆก็เล่าไว้หลายเรื่องครับเรื่องนวัตกรรม แต่ว่าคือหนังสือมัน data point เยอะมากนะเรื่องเล่าแล้วก็ research เยอะนะครับ อีกเรื่องนึงที่อยากจะเล่าวันนี้ก็คือ อยากให้คุณลองนึกภาพนี้ฮะว่า ถ้าเกิดคุณนึกภาพคุณเข้าไปใน conference อันหนึ่งที่ดูเหมือน Tech Conference นะครับแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่บนเวทีนะครับ แล้วก็ พยายาม พูดถึงตัว Product ของเขานะอธิบายเป็นฉากๆ1 2 3 4นะครับมี demo นะครับมีสไลด์สวยๆนะครับแล้วก็ค่อยๆพูดนะครับ แล้วพอ Product โผล่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคนก็ปรบมือกันเฮ้อะไรเงี้ยนะฮะคุณนึกถึงใครครับ แน่นอน ทุกคนนึกถึง Steve Jobs แน่นอนนะฮะ iPhone iPad อะไรเงี้ยนะครับ แต่จริงๆแล้วไอ้ moment แบบเนี้ยมันเคยมีมาก่อนครับ เมื่อประมาณสัก น่าจะสัก50กว่าปีแล้วนะครับ คือ moment ของการเปิดตัว Product ของ Polaroid นะครับ Polaroid SX70 นะฮะ ก็คือกล้อง Polaroid นั่นเองนะครับ พูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับ คนที่ยืนบนเวทีเนี่ยชื่อ Edward Land นะฮะ Edward Land เนี่ยก็จะเป็น เรียกว่า founder เลยครับของบริษัท Polaroid นะครับ ซึ่งคนนี้จริงๆเป็นบุคคลที่ Steve Jobs นี่คือชื่นชม แล้วก็เป็นแบบอย่างของ Steve Jobs นะฮะแล้วทั้งสองคนเนี่ยได้มีโอกาสร่วมงานกันสั้นๆด้วยนะฮะ Polaroid เนี่ยจริงๆเป็นบริษัทที่น่าสนใจนะครับ ให้คุณนึกภาพนี้ก่อน ในวันที่แบบ คือถ่ายรูปอะจริงๆแล้วเทคโนโลยีการถ่ายรูปนี่คือมัน Amazing นะฮะเรานึกภาพกระดาษใบหนึ่ง คุณอยากจะ capture moment อะ ถ้า การ capture moment เนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะครับ ถ้าเกิดไม่มีเทคโนโลยีของ Polaroid นะครับเขาเรียกว่าเทคโนโลยีการ parallax นะครับผมคงไม่ลงรายละเอียดนะครับคือการตัดแสงนู่นนี่นั่นนะครับที่ทำให้แสงเนี่ยมันตกกระทบแบบนั้นแบบนี้ แล้วก็ทำให้แสงที่เรามองเห็นเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะฮะผมไม่ลงรายละเอียดในเชิงวิทยาศาสตร์ แต่ว่า Use case หลักๆที่ Polaroid ตอนแรกบริษัท Polaroid ทำเนี่ยคือ Edward Land เนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ทางด้านการหักเหของแสงอะไรเงี้ยนะฮะ แล้ว use case หลักๆเนี่ย ที่เขาเอาไปให้ ไปหาวิธีใช้ตอนแรกๆเนี่ยก็คือพวกแบบ ไฟหน้ารถนะฮะนึกภาพไฟหน้ารถเนี่ยมันจะสว่างในมุมหนึ่งถูกไหมฮะแต่ถ้าเรามองด้านข้างมันจะสว่างน้อยลงอะไรเงี้ยอันนี้คือความ Amazing ความเจ๋งของการตัดแสงโดยวิธีการของบริษัท Polaroid เนี่ยนะฮะ แต่ว่า use case นี้ก็ไม่ได้รับการสนใจมากนะครับเขาก็ไปที่ขายดีมากๆช่วงแรกคือของเทคโนโลยีไอการตัดแสงเนี่ยก็คือแว่นตาของกองทัพฮะเพราะตอนนั้นยังเป็นยุคสงครามโลกนะกองทัพอเมริกาเนี่ยก็ เหมือนกับให้พระทหารเนี่ยใส่เหมือนกับแว่นตานะครับเป็นเหมือนหน้ากากเนี่ยก็ถ้ามันสามารถตัดแสงจากพระอาทิตย์ได้ทำให้พระอาทิตย์ มันแบบเบาบางลงเนี่ยมันก็ทำให้การต่อสู้ในสนามรบมันดีขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็น use case ที่น่าสนใจแต่ use case ที่น่าสนใจที่สุดของ Polaroid ก็คือกล้องถ่ายรูปนะครับ แล้วก็อย่างที่เราทราบกันดีครับกล้องถ่ายรูปก็ Polaroid เนี่ยก็เป็น เหมือนกับ จุดเริ่มต้นของการ capture moment แล้วกันนะครับถ้าไม่มี Polaroid ก็ไม่มีการถ่ายรูปในปัจจุบันนะครับทุกวันเราก็จะไม่สามารถเก็บ moment ได้นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเป็นเรื่องใหญ่โตมากนะครับเป็น innovation ที่แบบ amazing ที่สุดอันนึงของโลกนะฮะ แต่ว่าบริษัท Polaroid เนี่ยก็พยายามทำนู่นนี่นั่นขึ้นมาเยอะๆนะครับแต่สุดท้าย Polaroid เนี่ยก็ล้มละลายไปเมื่อปี 2001 นะครับ บริษัทนี้ก็ ปิดตัวไปนะครับ ความล้มเหลวที่สำคัญก็คือว่าพยายามจะเอาเทคโนโลยีเนี่ยมา push ไปเรื่อยๆนะครับ เทคโนโลยีทำให้บริษัทเสียเงินเยอะมากจนถึงขั้นล้มละลายเนี่ยคือเทคโนโลยีที่เรียกว่า Polavision นะครับ คือช่วงนั้นเนี่ยเทคโนโลยีของการทำเรื่องแสงต่างๆของ Polaroid เนี่ยก็อยากจะ push ไปถึงภาพเคลื่อนไหวนะฮะPolavision นะครับออกมา แต่ว่าออกมาแล้วมันดีเกินไปครับในตลาด timing ดีมันไม่ดีนะครับคือเทคโนโลยีมันดีเกินไปทำให้ ภาพต่างๆแหละมันราคาแพงมันสวยแต่มันราคาแพงนะครับเทคโนโลยีนี้แพ้กับเทคโนโลยีของวิดีโอเทป VHS นะฮะซึ่ง คนรุ่นเราอายุ30กว่าๆเนี่ยก็จะทันนะฮะก็ไอเทปสี่เหลี่ยมนะฮะที่เราไปเช่าวิดีโอกันเนี่ย ภาพเคลื่อนไหวเป็นฟิล์มแบบนั้นนะครับก็ Polavision ก็แพ้ให้กับ Polaroid Polavision ของ Polaroid เนี่ยก็แพ้กับเทคโนโลยีนี้นะครับบริษัทนี้ก็ bankrupt ไปนะครับ ก็บริษัทใหญ่อย่าง Polaroid ที่ทำอะไร แบบเปลี่ยนโลกเนี่ยก็ล้มละลายได้นะครับจากการที่ push เทคโนโลยีไปจนสุดนะฮะ ก็อันนี้เล่าให้ฟังเรื่องแรกก็คือว่าเรื่องของเทคโนโลยีนี่ก็น่าสนใจนะครับบริษัทใหญ่ๆก็เจ๊งได้เพราะแบบนี้นะฮะ อีกบริษัทหนึ่งที่อยากเล่าให้ฟังเร็วๆนะฮะก็คือ หลายๆท่านเนี่ยจะไม่ อาจจะไม่แน่ใจว่าเคยได้ยินหรือเปล่านะครับบริษัทชื่อ Pan Am นะฮะ Pan America นะครับ เป็นบริษัทที่เคยมีมูลค่าสูงที่สุดในโลกนะครับเพราะว่าเป็นบริษัทของบุคคลคนหนึ่งชื่อว่าฮวนทริปนะฮะฮวนทริปนี่เป็นคนที่ทำเรื่องของการบิน commercial airline คนแรกๆของโลกนะครับ บริษัทเป็นเหมือนบริษัทสายการบินน่ะที่ใหญ่ที่สุดในโลกมาก่อนนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเวลานึกถึงการบินก็นึกถึงพวกแบบพี่น้องตระกูลไรท์อะไรเงี้ยแต่คนพวกนั้นคือเป็นคนคิดค้นจริงๆแต่ทำธุรกิจก็จะ ไม่ได้ไปถึงจุดที่มันเป็น commercial จริงๆนะแต่ว่าที่เป็นสายการบินจริงๆเนี่ยก็คือ Pan America นะครับ Pan America เป็นคนpioneer นะครับในเรื่องของเป็นคน push เรื่องเทคโนโลยีนะครับจากเครื่องบินใบพัดนะฮะ ให้กลายเป็นเครื่องบินเจ็ตนะครับเครื่องบินเจ็ตก็คือสิ่งที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี้ยเครื่องบินที่มันหมุนๆเป็นใบพัดเราไม่เห็นเป็นใบพัดหมุนๆออกมาข้างนอกใช่ไหมแต่ข้างในมันเป็นเครื่องเจ็ตเนี่ยเขาก็เป็นคน push นะครับ บริษัท Boeing นะฮะทำพวก70เครื่อง707 747อะไรขึ้นมาเนี่ย ก็เป็นเพราะว่า บริษัท Pan America เนี่ย push ให้ทำเทคโนโลยีนี้เอาออกมานะครับเพื่อที่จะได้บินได้ไกลขึ้นนะเรานึกภาพในยุคหนึ่งซึ่งการบินต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้สะดวกเหมือนทุกวันนี้นะครับมันไม่ได้เป็นเรื่องของ service นะฮะแต่มันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเลยนะครับก็คือ พยายามจะบินให้ไกลขึ้นนะครับเขาบอกว่าตอนที่ Pan America เนี่ย คือบินข้ามแอตแลนติกได้แล้วตอนจะบินข้ามแปซิฟิกนี่คือเป็นเรื่องใหญ่ของโลกเลยนะฮะ เชื่อไหมครับว่าเขาก็ไปสร้างสนามบินอยู่ระหว่างเกาะเล็กๆระหว่างแปซิฟิกเนี่ยเพราะว่ากลัวว่าบินข้ามแล้วมันจะตก พอถ้ามันตกเนี่ยก็จะได้เหมือนกับหาที่จอดลงฉุกเฉินได้เนี่ยมันถึงขนาดนั้นเลยนะครับคือเราอาจจะเกิดไม่ทันแต่ว่าเทคโนโลยีช่วงแรกเนี่ยต้องการ มันดูแบบยิ่งใหญ่นะเทคโนโลยีเครื่องบินเนี่ยจริงๆแล้วผมคิดว่าปัจจุบันก็ ถ้าเรามองดูอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังไม่มีอะไรสู้เทคโนโลยีเครื่องบินได้นะคือมันเจ๋งมากนะครับ บริษัท Pan America ก็ทำเทคโนโลยีพวกนี้ออกมาจนถึงขั้นที่เป็น ทำ airline อ่ะที่เป็นบริษัทตอนนี้ก็เป็นบริษัทตอนนั้นก็เป็นบริษัทที่มี มูลค่ามากที่สุดในโลกนะฮะ เหมือน Apple วันนี้นะครับ พอทำเครื่องบินจากเล็กๆกลายเป็นเครื่องบินข้ามมหาสมุทรได้นะครับเครื่องบินไปแปซิฟิกคือเครื่องบินก็บินได้รอบโลกอ่ะก็เพราะว่า Pan America นี่แหละก็พูดแบบนี้แล้วกันนะครับสร้างเครื่องบินเจ็ตนะฮะ เขาเคยคิดที่แบบว่าจะไปดวงจันทร์ด้วยนะฮะตั้งแต่ปี 1971 นะครับมีทีมที่จะพาเครื่องบินเราเนี่ยไปดวงจันทร์ด้วย อันนี้คือ 50 ปีแล้วมีคิดแล้วนะครับ แต่ว่าบริษัทนี้ก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันครับปี 1991 ก็ล้มละลายครับล้มละลายเพราะว่า ทำเครื่องบินเจ็ต747 ออกมาเยอะเกินไปนะครับ estimate demand ผิดลงทุนเยอะนะครับตอนนั้นมี oil crisis ราคาน้ำมันแพงก็ พับไปเลยนะครับก็เป็นบริษัทที่กลายจากว่าสูงดีๆอยู่เนี่ยก็ ใช้เวลาสักพักหนึ่งครับก็พยายามจะฟื้นตัวกลับมาก็พับไปเลย เรื่องเหล่านี้เนี่ย จริงๆแล้ว มันน่าสนใจตรงที่ว่าบริษัท เครื่องบินเนี่ย airline เนี่ยตอนที่เขา ล้มละลายไปเนี่ยจริงๆแล้วมันมีเหตุการณ์หนึ่งก็คือเหตุการณ์การ deregulation นะครับตอนแรกๆเนี่ยมันจะเหมือน monopoly นิดนึงนะฮะแต่พอมันมีการ deregulate นะครับการปล่อยเสรีมากขึ้นเนี่ยบริษัท airline ต่างๆที่โผล่ขึ้นมาทีหลังเนี่ยเขาเน้นเครื่องบินเล็กลงนะฮะไม่ได้เน้นเครื่องบินที่บินไกลนะแต่เน้นเครื่องบินที่มันลำเล็กลงและราคาถูกลง เพราะว่าคนเมื่อบินได้มากขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ต้องบินไกลก็ได้อาจจะบิน ใกล้ลงก็ได้นะครับ เพราะคนปริมาณมากจะไม่ต้องบินไกล ราคามันก็เราก็เน้นเรื่องของทำเครื่องบินให้เล็กลงราคาถูกนะฮะ low cost airline บริษัทพวกแบบ American Airline เนี่ยก็เกิดขึ้นมานะครับEast Southwest อะไรเงี้ย บริษัทเหล่านี้ก็มาแย่ง market share นะครับ แล้วก็แข่งกันที่ service แทน ในขณะที่ Pan Am ยังเน้นเรื่องเทคโนโลยีอยู่นะครับ สุดท้ายก็ ล้มละลายตายจากไปนะไอ้นวัตกรรมแบบนี้จริงๆแล้วเดี๋ยวหลังจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าจริงๆมันก็เป็นผลที่ทำให้บริษัทใหญ่ๆเจ๊งได้คือเน้นเรื่องเทคโนโลยีจนไม่ได้สนว่าโลกของตลาดเนี่ยมันเปลี่ยนไปละมันไม่ได้เน้น tech ละมันจะเน้นเรื่อง service เน้นเรื่องอื่นๆอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นในหนังสือเล่ม Loonshot เนี่ยเขาก็เล่าเรื่องพวกนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะฮะ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังอีกทีนะมีเรื่องน่าสนใจเยอะเลยนะครับ ฝากกด subscribe แปดบรรทัดครึ่ง podcast นะครับ Spotify Twitter แล้วก็กลับมาพบกันใหม่กับแปดบรรทัดครึ่ง podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงาน ที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเช่นคุณนะครับ สวัสดีครับ